รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้รายการครอบจักรวาลก็ยังอยู่ที่มาเก๊าและผมก็ยังอยู่กับสันติหรือน้องโต๊ด
ครับพี่ยอด
นะครับ เมื่อคืนเราพักกันที่โรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลซึ่งแบบ สบายมาก
สบายมาก บริการระดับ ห้า ดาวบวกนะครับพี่สุดยอดจริงๆ
ห้าดาวบวกครับ เราอยู่รอบรอบล้อมไปด้วยตึกรามเท่ๆสวยๆ
ครับผม ตัวโรงแรมเองครับพี่ยอดแมนดารินโอเรียนเต็ลนี่อยู่ใจกลาง มาเก๊าก็คือเกาะมาเก๊านั่นเองนะครับ
ครับ
ล้อมรอบไปด้วยโรงแรมต่างๆ ระดับ ห้า ดาวนะครับ มีโรงแรมต่างๆ มากมาย แล้วก็
อ่า
ห้างสรรพสินค้าซูเปอร์แบรนด์เนมก็อยู่บริเวณห้างสรรพสินค้าที่ติดกับโรงแรมเลย
ครับแต่ที่สำคัญเองตัวมาเก๊าเองเนี่ยนะครับเป็นเมืองหน้าด่านทำการค้าขายมาตั้งแต่โบราณโบราณ ฉะนั้นนานาชาติมารวมอยู่ที่นี่
ครับ
อาหารเช้าของที่นี่ก็ย่อมไม่ธรรมดา
โอ้โห มีมากมายเลยครับพี่ยอดทั้งฝรั่งเศสนะครับ โปรตุเกสมี อิตาเลียนก็มีนะครับ
นะฮะ
จีนก็มี
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นมีอีกต่างหากครับ
โอ้โหอย่างนี้จะพลาดได้ยังไงล่ะครับ
ครับผม
แต่อาหารเช้าที่เนี่ยครับที่แอบไปดูมาเนี่ย ยิ่งของอาหารฝรั่งเนี่ยจะมีบาเก็ตตัวเล็ก
โอ้
ฮะกรอบนอกนุ่มใน
โอ้โห
แยมแต่ละชนิด handmade หมดทำเองทำด้วย กุ๊กทำเองเชฟลงมาทำมันเอง
ครับ
น้ำส้มน้ำองุ่นทุกอย่างคือคั้นสดสด สดของวันนั้นเลยรุ่งขึ้นทิ้งมาสดใหม่เลย
อืม โอ้โห เยี่ยมเลยพี่
อ่า
นะครับ ของของผมเองเนี่ยนะที่แอบไปดูมาเหมือนกันนะครับพี่ยอดมีติ่มซำของเขาติ่มซำเขาจัดน่ารักมากเลยพี่ไม่ว่าจะเป็นฮะเก๋านะครับ
ฮะ ฮะ
ซิ้วไหมคือขนมจีบเนี่ยนะครับ
ฮะ
แล้วก็มี dumpling ไส้ผัก
ฮะ
นะครับแล้วก็มีอ่าอย่างซี่โครงหมูนะครับพวกนี้เขาจะใส่เป็นถ้วยเล็กๆนะฮะพี่แล้วอยู่ใน ในถาดนึ่งอันใหญ่เลย
แล้วเห็นซอสเขาเยอะมากถูกใจคนไทยนั่นเลยมีซอสสารพัดเลย
ใช่ เยอะแยะมากเลยครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คืออาหารเช้าที่นี่พี่จะมีเชฟผู้หญิงนะฮะมาทำบะหมงบะหมี่บะหมี่มีให้เลือกเส้นหมี่มีให้เลือกห้าหกชนิดแล้วก็มีพวกอ่าเนื้อให้เลือกไม่ว่าจะเป็นกุ้งไม่ว่าจะเป็นคอหมูไม่ว่าจะเป็น
นะ อืม
dumpling ลูกชิ้นเกี๊ยวเกี๊ยว
ชอบแบบไหนชอบชิ้นไหนชี้ชิ้นนั้นมาอยู่ในจานเราเลย
ใช่เลยฮะโอ้โห
โอ้มาสดสดร้อนร้อน
สดๆนะครับครับไม่ไหวแล้วพี่งั้นเดี๋ยวเราไปรับประทานกันเลยดีกว่าพี่
<laughs> แต่ก่อนจะไปนะครับคือบอกว่าหลังจากที่เรากินข้าวกันแล้วเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะไปเที่ยวเมืองมาเก๊า
ครับ
ไปดูซิว่าวัฒนธรรมที่เขามีเป็นสมัยก่อนเขาบอกว่าเป็นเมืองประวัติศาสตร์ที่ยังมีชีวิต
ครับ
น่าสนใจแค่ไหนเนี่ย
อืม
แต่ตอนนี้เราต้องอาหารเช้าทหารเดินได้ด้วยท้องเราไปทางนู้นก่อนครับ
ครับ ได้ครับพี่ งั้นเชิญเลยครับ
ละลานตาละลานตาคุณโต๊ด
โอ้โหเริ่มจากมัฟฟินนี่ของโปรดผมเลยนะครับแล้วก็ทาร์ตของมาเก๊าพี่ยอด
โอ้โห น้ำผึ้งเนี่ยไม่รู้เดือนห้าหรือเปล่า
สดๆเลยแล้วก็โยเกิร์ตหลากหลายรสเลยครับพี่ยอด
เห็นบรรยากาศแค่นี้แล้ว
ผลไม้ไม่รู้กี่ชนิด
ไม่พอ ครับอุ๊นี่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 ของโปรดเลย
ครับ
คุณผู้ชมเวลามีดหั่นลงไปนะเสียงมันดังกรึบเลยที่ตอนผ่าหนัง น่ากินจริง
ครับ ไข่คนของพี่ยอดนี่ก็ยอดมากนะครับเขาก็คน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 แล้วไข่ไข่ค่อนข้างสดมากนะครับที่นี่
คือไม่สุกจนเกินไปมันคริสปี้แบบเนี้ยเวลาทานแล้วมันอร่อยอร่อย
ครับ ครับ อืม
ชอบ อืมนี่อะไรอันนี้
ติ่มซำครับผมชอบติ่มซำหลากหลายชนิดเลยพี่
ครับที่เราทานอาจจะดูเห็นเล็กน้อยจริงๆแล้วเก็บไปสามเซตแล้ว
ครับผมถ้าเปิดบันก็กินเกือบเที่ยงอ่ะพี่
<laughs> โอ้เชฟมาดูเราถึงเช้าเลยนะเนี่ย
ครับ
ผูกพันผูกพัน
ครับ
สนับสนุนรายการโดย ไส้กรอกตราบีลัคกี้ หลากหลายเมนูอร่อยกับง่วนสูน
คุณผู้ชมครับจุดที่เราสองคนกำลังจะเดินขึ้นไปนะครับตรงนี้เขาเรียกกันว่าอาม่าวิลเลจ
ครับ ชุมชนที่อยู่แถวนี้ครับพี่ยอดเขารวบรวมเงินกันเพื่อทำอาม่าวิลเลจขึ้นมาเพราะศาลอาม่าของเก่าเองเนี่ยมันค่อนข้างจะเล็กและคับแคบ
โอ้คนเข้าไปนี่แออัดกันไปหมดเลยนะครับ
แออัดเลยก็มารวบรวมเงินกันแล้วก็สร้างเป็นศาลใหญ่ขึ้นมาคล้ายๆว่าเป็นหมู่บ้านเทพเจ้าอาม่า
แต่ก็ฝากฝีไม้ลายมือนะครับการแกะสลักต่างๆสวยงามทีเดียวแหละ
นะครับ พวกนี้แกะแกะจากหินแกรนิตนะพี่
ไม่ง่ายนะมันแข็งมากเลยนะ
แข็งมากครับพี่นะครับ ทั้งตัว
พอเข้าไปข้างในนี่ใหญ่กว้างในลานอเนกประสงค์นี่เบ้อเริ่มเลยข้างในนะ
ใหญ่ ครับผม นะครับเวลาคนที่มาทั้งจากแผ่นดินจีนนะครับหรือมาจากฮ่องกงต่างๆก็มาไหว้เจ้ากันก็จะสะดวกสบายนะครับ
แล้วเนี่ยเต่า
อันนี้เป็นเต่าครับซึ่งจะเป็นตัวที่จะมาคุ้มครองช่วยมนุษย์ในรอบหกสิบปีถัดจากตัวเพเยาที่มีความเชื่อของจีน
อ๋อครับครับครับเพราะว่าฮวงจุ้ยนี่เขารอบหกสิบปี
นะครับ ครับ
ธูปที่เนี่ย <laughs> ไฟธรรมดาจุดไม่ติดนะเนี่ย
ครับมันมันมันไซส์ใหญ่มากเลยครับพี่
ไซส์ใหญ่นะจุดทีหนึ่งอาทิตย์หนึ่งนะสัปดาห์หนึ่งอันนี้เขาบอกว่าได้เดือนหนึ่งเลย
ครับ ครับนะครับ
โอ้
ก็
มีชื่อคนไทยด้วยนะนี่
ก็เหมือนบ้านเราครับพี่ก็ทำบุญกับกระเบื้องมุงหลังคานะครับก็ขอคำอธิษฐานอะไรเวลากระเบื้องแตกก็เอาเข้าไป
ที่ท่าทางคนนี้จะอธิษฐานเยอะ
นานนาน นะครับ อันนี้เป็นกระถาง นะครับ
ครับแล้ววันนี้พอดีเป็น วันวันศาสตร์ด้วย
ครับผม
วันไหว้พระจันทร์
ครับ
ก็จะมีคนมาสวดมนต์กันเยอะเลยนะครับนี่คืออาม่า
ครับอันนี้ก็ อาม่าครับอาม่า
อาม่านี่จริงๆเนี่ยเขาเล่ากันว่าเมื่อก่อนเนี่ย
มาจากเมืองจีน
อาม่าเป็นคนใจบุญจากเมืองจีนจะมาไหว้พระที่ทางทางฝั่งด้านนี้แต่ไม่มีเรือลำไหนมาเพราะว่า
ครับ
คลื่นลมแรงมาก
ครับ
มีอยู่ลำหนึ่งที่พาอาม่ามาและเป็นลำเดียวที่มาได้ลำอื่นล่มหมดเลย
ล่มหมดเลยครับ
ครับก็เลยกลายเป็นโอ้โหที่อัศจรรย์คนก็สักการะบูชากันมาจนถึงวันนี้นะครับ
ครับ ก็ถือว่าอาม่าก็เปรียบเสมือนเทพเจ้าที่คุ้มครอง
อ่า
เกาะมาเก๊าให้รอดปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวงและนี่ก็เป็น
ครับนะที่บานประตูเป็นเรื่องราวนะฮะนี่มาขอพรอาม่า
ครับ ครับ
อาม่าชี้นำทางอะไรต่างๆศึกสงครามอาม่าก็ช่วยจัดการหมดเลยนะ
ครับ ครับ แกะสลักนี่หลายชั้นมากนะครับพี่เอาหินมาแกะโอ้โหหินแกรนิตด้วย
ครับก็ก็ลึกลงไปสามสี่ชั้นไม่ใช่ธรรมดาเลยฝีมือ
ครับ ลานบริเวณนี้พี่ยอดช่วงอย่างช่วงตรุษจีนก่อนตรุษจีนอย่างนี้คนจะมาไหว้กันเต็มลานหมดเลยนะครับ
อ่า แล้วนี่ก็คือรูปแกะสลัก ซึ่งสูงมากเรียกว่าใครก็ตามที่แล่นเรือผ่านอ่าวมาเก๊าทางด้านนี้นะครับ จะต้องเห็นชัดเจนเลยทีเดียว
ครับผมก็ถือว่าอาม่าเนี่ยเป็นเทพเจ้าที่คอยคุ้มครองผู้ที่จะมาเยือนเกาะมาเก๊าอีกทั้งเกาะมาเก๊าก็ได้อยู่รอดปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวงเนี่ยด้วยมีอาม่าคุ้มครองอยู่
อืม ครับก็คือที่มาครับคืออาม่าและเก๊าแปลว่าอ่าวอาม่าเก๊าจริงๆเป็นชื่อเดิมแต่ชาวโปรตุเกสเรียกแล้วเหลือแค่มาเก๊า
ครับ อันนี้ครับ
ไปต่อไปต่อเรามีรถส่วนตัว
ครับ อันนี้เราพามากินอาหารเที่ยงที่ร้านสปาโกลิสบัวซึ่งเป็นอาหารที่เรียกว่าอาหารแมงกานิส
ครับ
เป็นอาหารผสมระหว่างโปรตุเกสกับอาหารจีนมาผสมกันก็เรียกว่าแมงกานิส
ครับซึ่งอาหารเมกานิสนี่มีมาตั้งสี่ร้อยกว่าปีแล้ว
ครับ
จะเทียบเคียงก็คงจะเหมือนกับ
ฟิวชั่น
ลักษณะของฟิวชั่น
ฟิวชั่นของปัจจุบัน
ฮะสมัยนี้มาคุยกันเนี่ยโอ้เขามีมาสี่ร้อยกว่าปีแล้วที่
ครับ
ตะวันออกตะวันตกมาพบกันในความอร่อยเนี่ยแหละครับ
ครับผมอันนี้ก็เริ่มจากมะกอกนะครับ
โอ้นี่ชอบมาก
ที่เป็น sausage ครับพี่ยอดเขาเอาสั่งมาจากโปรตุเกสเสร็จแล้วมาย่างบนไฟไฟเขาเรียกเฟมเบ้นะครับอันนี้เป็นคล้ายๆทอดมันแต่เอาปลาคอสมาทำแล้วนี่เป็น
อ่าหอยตลับนี่ก็แบบหอมนะเพราะว่าก็ ใส่ใช่ใส่ไวน์ขาวหอมเลย
white wine sauce นะครับ อันนี้เป็น smoked salmon ครับพี่ยอด
ครับ
สี่อย่างนี้ถือว่าเป็นแค่เรียกน้ำย่อยนะครับมาเป็นเรียกน้ำย่อย starter appetizer
เรียกน้ำย่อยก็เล่นเกือบจุกแล้วนะครับ
ครับ
นี่หั่นออกมาเป็นชิ้นๆครับเขาบอกเขาสั่งมาจากเมืองที่เรียกว่าชั้นนำของที่โปรตุเกสเลยเป็นไงครับคำนี้
พอพอ French เสร็จก็จะมาหั่นให้เราทานกัน อันนี้เป็น seafood clam soup นะครับก็เป็นเอาพวกซีฟู้ดทั้งหลายแหล่มามาทำซุปให้เราทานน้ำซุปคล้ายๆ
อ่า
lobster bisque ที่เรากินของพวกฝรั่ง
ครับมีมีมีกลิ่นเหมือนย่างกุ้งย่างอยู่ในนั้นหอมใช่นะ
ครับอันนี้ Portuguese duck rice
ครับ
อันนี้ผักนะเอาไปอบนะครับอันนี้เป็นไก่พิเศษไก่บาราเคานะสไตล์โปรตุเกสนะครับอันนี้
ส่วนนี้ผมชอบเลยผมชอบมากข้าวต้มนี้
ข้าวต้มประจำร้านของเขาชื่อ
อ่า
สปาโกลิสบัว
เพราะรสชาติเหมือนข้าวต้มต้มยำอ่ะมีความเผ็ดร้อนของเครื่องเทศมีอะไรด้วยอร่อยอร่อย
ครับ อ่าเราก็ทานกัน
ทานกันไม่หยุดนะครับ
ไม่หยุดนะครับ
ทานไปเพลินๆเรื่อยๆอ้ำ
ครับ
เห็นไหมดูดูสีหน้าอร่อยไหมดูเร็วอืม
อืม อันนี้จะจะเป็นปลาโซครับพี่ยอดนะครับแล้วมีเสิร์ฟบนกล้วยเอากล้วยมาวางด้วยนะครับ
ครับ เออเราก็นึกไม่ถึงนะว่ากล้วยจะเข้ากันได้แต่เข้ากันเข้ากัน
ครับอร่อยขนาดนี้เลยต้องเรียกเชฟมา
อ่า
เราเรียกเชฟมาสัมภาษณ์ว่าประวัติความเป็นมายังไงเขามาทำที่นี่อยู่สามสิบกว่าปีตั้งแต่เปิดร้าน
ครับ
นะครับถึงแม้ว่าไม่ได้เป็นเจ้าของก็เปรียบเสมือนหนึ่ง partner partner
เหมือนแล้วครับจากโปรตุเกสมาอยู่ที่นี่เลยเนี่ย
ครับ ครับ
ติดใจครับบรรยากาศ ครับปลาก็ตักแล้วแต่ผมชอบทานปลา
ครับผม
โดยเฉพาะลักษณะแบบทางทางโปรตุเกสเนี่ย รสชาติจะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลง ส่วนอันนี้ก็แบบของหวานสไตล์โปรตุเกสนะครับ ส่วนร้านนี้ ใครมามาเก๊าและข้ามมาทางไทยป้าพลาดไม่ได้
นะครับเพราะเป็น ทาร์ตที่มีชื่อเสียงที่สุดของมาเก๊าเลยนะครับขายวันหนึ่งนี่ต้องเยอะนะครับพี่ยอดถึงว่าขาย
อ่า
สามหมื่น กว่าชิ้นต่อวัน
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ธรรมดาเลยเมื่อกี้ลูกสาวเจ้าของร้าน
ครับ
นะครับเขาก็จะพาเราเข้าไปดูซิว่าเออเขามีส่วนผสมทำอะไร ก็ไข่แดงไข่ขาวเขารวมกันเลยนะ
รวมกันเลยครับพี่ ขั้นตอนก็ไม่ยากครับก็จะมีตัวตัวแป้งที่มาทำเป็นตัวรองก็คือตัวทาร์ตแล้วก็ราดตัวส่วนครีมครีมที่มีส่วนผสมของไข่
แต่ตรงสูตรและความร้อนที่ต้องพอเหมาะเพราะเมื่อเข้าเข้าเตามาแล้วออกมาเนี่ยเขาจะมาคัดเลือกนะฮะ
ครับ ครับ
อันไหนที่ใช้ได้อันไหนใช้ไม่ได้เนี่ยเขาจะแยกถาดไปต่างหากไม่เอาออกขาย
ครับผม ผมก็ถือว่าเขาก็คงมาตรฐานของเขาไว้เป็นอย่างดีนะครับ
โอ้เพราะเขาเปิดมานานแล้วต้องเป็นเป็นร้านที่ชื่อดังมากเป็นหนึ่งในของฝากที่คนซื้อกลับเมืองไทยนะครับเวลามาแวะเวียนกันที่นี่แล้ว
ครับ ครับ
ขายวันหนึ่งวันหนึ่งไม่ใช่น้อยนะ
เยอะมากครับ
สามหมื่นกว่าแต่วันนี้เขาบอกว่าจะขายได้ดีขึ้นกว่าเดิม
ครับผม
เพราะว่าเรามี <laughs> นี่กุ้งคนใหม่
จริงๆก็เลยอยากจะลองดูนะครับเห็นเห็นเจ้าของร้านเขายืนลุ้นอยู่เหมือนกันว่าจะเทของเขาหกหรือเปล่า
เอาแต่ก็ที่ผ่านผ่านออกมาก็หน้าตาหล่อสวยอืม
ครับ อ่าใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับ มาเขาผ่านการคัดอยู่เหมือนเดิมนะครับ
ครับ
มานะครับก็ถือโอกาสอุดหนุนเขาซะหน่อยหนึ่งนะครับ
อ่าก็ไหนๆก็มาแล้วนะอุดหนุนเขาแล้วก็
ชวนผมผมแอบชวนเขามาเที่ยวเมืองไทยด้วย
เราก็ไม่ นะ
นะ
แน่ แต่อะไรก็อะไรเถอะครับ ไหนๆซื้อติดไม้ติดมือแล้วนี่ <laughs> ก็เรียกว่ากินเผาขนหน้าร้านถ้าไม่ไปไหนไกลเป็นไง
แป้งมันกรอบบางมากพี่
เนาะ
นะครับและตัวทาร์ตเนื้อที่เป็นไข่ของมันนี่ก็มันแต่ไม่หวาน
อ่า เขาเรียกอร่อยลิ้นเปิดมาตั้งแต่หนึ่งเก้าแปดเก้าเกือบสามสิบปีแล้วเนาะ
ครับ
สนับสนุนรายการโดย ไส้กรอกตราบีลักกี้ หลากหลายเมนูอร่อยกับง่วนศูนย์
คุณผู้ชมครับไทยจีนแล้วก็มีวัฒนธรรมที่คล้ายๆกันวัดวาอารามศาลเจ้าก็มีมากมายเหมือนกันนะครับ
ครับผมที่นี่ก็เป็นหนึ่งศาลเจ้าครับชื่อทังกุง Temple นะครับเป็นศาลเจ้าที่สำหรับชาวประมงของมาเก๊านิยมมากราบไหว้สักการะบูชาก็จะมีเทพเจ้าอาม่าอยู่ที่ศาลเจ้าแห่งนี้
ครับชาวประมงก็ต้องการความปลอดภัยความเจริญรุ่งเรืองค้าขายร่ำรวยต่างๆเนี่ยนะครับเราก็มาไหว้พระกันที่นี่ด้วยเช่นกัน
ครับผม และที่เห็นเรือลำนี้นะครับพี่ยอดทำจากกระดูกของปลาวาฬมาแกะสลักเป็นรูปแบบนี้เลยครับพี่
ครับลำนี้หลายร้อยปีแล้วนะฮะที่เขาทำกันมาเนี่ย
ครับ
แต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยในเรื่องการเดินเรือนี่มาเก๊าที่เรียกว่าเป็นกิจวัตรกันเลยทีเดียว
กิจวัตรครับก็ถือว่าเป็นเกาะอันนี้คือซินดี้เจ้าหน้าที่การท่องเที่ยวนะครับที่มาช่วยเราเราดูแลและอธิบายเรื่องราวต่างๆของ
ครับ ครับ มีฮะมีข้อมูลต่างๆให้กันเยอะเลยทีเดียวครับไหนๆมาแล้วอ่ะผมก็อธิษฐาน
ครับ
อืม
อธิษฐานอะไรเนาะพี่
ขอให้คุณผู้ชมมีความสุขครับ
เนี่ย ครับผม ครับของผมมาเนี่ยเล่นแบบครับอันนี้อันนี้เป็นจับทูบแบบจีนนะพี่ยอด
นะ Chinese tradition นะมาครับ
ใช้นิดเลยจับแบบจีนนะครับ
ครับตั้งแต่ละที่เขาก็จะมีคนเนี่ยนะครับที่นั่งคอยดูแลความสะอาดเพราะเราไปทุกศาลเจ้าเขาสะอาดหมดเลยนะ
ครับ แล้วก็ที่นี่เองก็เป็นศาลเจ้าไม่ใหญ่ครับพี่ยอดเพราะฉะนั้นคนที่มาก็เหมือนแบบเป็นศาลเล็กๆแต่มีความเชื่อเฉพาะเรื่องอันนี้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องการประมง
อ่า การเดินเรือการอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
การเดินเรือ
คุณผู้ชมครับเรามามาเก๊ากันทั้งทีก็ ครอบจักรวาลก็จะพามาร้านอาหารจีนต้องเรียกว่าระดับเลิศทีเดียว
ครับผม
อันนี้เป็นมิชลินสามดาวนะครับ The Eight Restaurant ซึ่งสามดาวนี่ไม่ใช่ง่ายๆและไม่ธรรมดา
ครับผมอยากจะเรียนให้ทราบว่าภัตตาคารอาหารจีนในโลกนี้เนี่ยจะมีสามดาวมิชลินอยู่แค่สองแห่งเท่านั้นหนึ่งอยู่ในฮ่องกง
ครับ
สองอยู่ในมาเก๊าซึ่งได้สามดาวมิชลินของโลกนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะฮะภัตตาคารแห่งนี้เองนี่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นภัตตาคารที่มีเขาเรียกว่า
ครับ
creativity แล้วก็การ decoration ของอาหารนะฮะที่อันดับหนึ่งของในโลกนี้ก็ว่าได้ผมเชื่อว่าไม่มีภัตตาคารแห่งไหนในโลกนะครับที่สามารถบรรจงสรรสร้างเมนูออกมาแล้วได้น่ารักน่ารับประทานแล้วอร่อยได้ขนาดนี้
ครับ ซึ่งคุณผู้ชมคงเห็นอยู่กับตาตัวเองหมดแล้วนะครับและผู้ที่รังสรรค์อาหารน่ารักน่ารับประทานแล้วได้มิชลินสามดาวมาขนาดนี้อยู่ข้างๆนี่นะครับ
歡迎你哋嚟六八餐廳，我係八餐廳點心主廚游華輝。咁現在我介紹幾款特色點心俾你哋各位。
จาน
เชฟไฟนะครับ
จานแรก
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับพี่ยอดว่าทำได้ขนาดนี้นะครับ อันนี้แบบโอ้โหเป็นออกมาเป็นเม่นเลยนะครับ อันนี้ชื่อว่าเป็นบาร์บีคิว
เม่น
pork bun
ครับ
นะครับ
เม่นน้อย
เม่นน้อยครับ
มีใครอยากเลียนแบบกันเยอะไหมครับแบบนี้
อยากจะเรียนให้ทราบว่า ในมณฑลกวางตุ้งเองเนี่ยทุกคนพยายามจะทำให้สรรสร้างออกเป็นรูปสัตว์แบบนี้นะครับ เอาติ่มซำมาทำนะครับ
อ่า
แต่ที่ผ่านมาเลยไม่เคยมีภัตตาคารไหนในโลกนี้ที่สามารถทำออกมาแล้วเนี่ยได้แป้งบางและได้เนื้ออร่อยจุยซี่ขนาดเท่ากับ barbecue pork bun ของดีเอทที่เชฟไฟได้ทำมา
ครับฉะนั้นแต่ละแต่ละอันที่เรารังสรรค์กว่าจะคัดเลือกมาตั้งแต่เนื้อหมูตั้งแต่เนื้อแป้งอะไรกว่าจะออกมาตรงนี้เนี่ยนี่แหละถึงเหตุผลที่ได้สามดาว
สามดาวครับ
ถัดมาครับถัดมา สาวๆที่ชอบช้อปปิ้งช้อปปิ้งอร่อยด้วยนะครับเนี่ย
สำหรับเมนูที่สองนี่นะครับพี่เอ่ออันนี้จะเป็นพายแต่เป็นพายกุ้งแม่น้ำนะครับ เอากุ้งแม่น้ำเนี่ยมาทำเป็นไส้ข้างในของตัวพาย และตัวพายนี่ทำเป็นรูปกระเป๋าถือของผู้หญิง
ครับ
ซึ่งอันนี้เวลากัดเข้าไปแล้วเนื้อพายตัวนี้มันมันนุ่มมาก แล้วมันไม่รู้สึกเหมือนกินแป้งหนาๆเลย
อือฮึ
แล้วก็สัมผัสของเนื้ออ่าเนื้อกุ้งแม่น้ำที่มันหวานอร่อย โดยไม่มีรสชาติอื่นมาปนเลยนะครับ
ครับนี่ภรรยาเชฟคงสั่งมา
ครับ
ว่าอย่างนี้จะได้ไม่ต้องไปช้อปปิ้ง
ครับ
<laughs> และสุดท้ายจานนี้ต้องเป็นเรียกว่าเป็นความลับทีเดียวเปิดออกมาแล้วทุกคนต้องนึกไม่ถึงทีเดียวครับว่า มีของอร่อยๆที่สวยงามแบบนี้ด้วยหรือ
จานนี้เป็นจานสุดยอดของภัตตาคารแห่งนี้ ถือเป็นเมนูที่ขายดีที่สุดของภัตตาคารแห่งนี้ครับอันนี้ก็คือเป็นเขาเรียกว่า
ครับ
blue shrimp dumpling นะครับ
ครับ
ก็คือฮะเก๋านี่แหละครับพี่ยอด แต่เอามาทำเป็นรูปลักษณ์ของปลาทอง
อืม
นะครับ
ดูเหมือนตอนนี้เขากำลังกำลังว่ายน้ำอยู่นะครับเนี่ย
กำลังว่ายน้ำเลยครับนะครับ เวลาพี่กัดไปปุ๊บนี่นะครับ เนื้อแป้งมันบางมากนะครับ
อืม
แล้วก็เนื้อ blue shrimp ที่เขาสั่งมาจากนิวซีแลนด์เนี่ย เนื้อมันหวาน นอกจากหวานแล้วมันจะกรอบอร่อยมากนะครับ เพราะฉะนั้นการกินตัวนี้หนึ่งคำแล้วกินแล้วแบบอื้อหือแบบ แรกๆไม่อยากจะทานนะครับ เห็นเป็นปลาทองแต่พอกัดไปปุ๊บนี่อื้อหืออยากจะเอาอีกสักตัว นะครับ
<laughs> ผมมาขอทั้งฝูงเลยได้ไหมนี่
ครับผม
<laughs> วันนี้ต้องขอบคุณเชฟนะครับ
ครับ
ที่อุตส่าห์สาธิตให้เราดูด้วยแล้วออกมาพูดมาคุยกับเรานะครับ Thank you เสียเสีย
OK。
เสีย
การตกแต่งที่นี่ก็ไม่ธรรมดาครับดูโคมไฟสิเนี่ย
ครับเขาใช้เงินเหรียญโบราณของจีนมาตกตกแต่งครับ
ครับดีเอเองก็เหมือนกับเหรียญสองเหรียญซ้อนกันนะฮะเนี่ย
ก็เริ่มจาก starter เขามีให้สี่อย่างนะครับ ก็มีเป๋าฮื้อ แล้วก็มีลักษณะออกมาคล้ายๆฮักเก๋าหน่อยหนึ่งครับ
ครับสองนี้
แล้วก็มีหมูแดง
อันนี้ชอบมากนิ่มอร่อย
แล้วก็มีกุ้งครับสอดในซูกินี่
สุดยอดทีเดียวนี่น้องพลอยน้องพลอยเจ้าหน้าที่ไทยของมาเก๊านะครับ
อันนี้เป็นเริ่มต้น ครับ ที่เดินทางไปกับเราคอยอำนวยความสะดวกทุกอย่างเลย
อืมอร่อยอร่อย
อันนี้ถือเป็นจานเด็ดของที่นี่เลยครับพี่ยอดเขาเรียกว่าหอยสังนะครับ
ครับ
หอยสังนี่มีผสมของชีสต่างๆ แล้วก็เอาเข้าไปอบ
ก็ดูสิฟูมาขนาดนั้นน่ะ
กินนี่อร่อยมากนะครับจานนี้ก็ถือเป็นเมนูเด็ดของที่นี่
อ่า สุดคุ้มสุดคุ้ม
เวลามามาเก๊าพลาดไม่ได้ครับพี่ยอดก็คือเขาเรียก crispy chicken
ครับ
แต่นี่เขาทำประยุกต์ก็คือแยกส่วนของหนังออกมาและส่วนของเนื้อเนี่ยเอาไปยำกับกับส้มโอคล้ายๆยำส้มโอบ้านเรากินมันก็สองอย่าง
ครับ อ่าบางทีก็ก็ดีนะเป็นการเหมือนกับตัดรสชาติจากอีกจานหนึ่งจะไปอีกจานก็มีตัวคั่น
ครับ ครับอันนี้เป็นจานเด็ดของเขาครับคือเป็น sole fillet นะครับ
อ่า
เอาแล่เนื้อของปลาโซออกมานะครับเราไป deep fry
หมายทอดงอนเป็นนางรำใช่ไหม
ครับแต่ตอน deep fry นี่พี่ยอดเขามีใส่ใบชาหลงจิงไปด้วยเพราะนั้นเนื้อทอดออกมาแล้วกลิ่นมันจะหอมที่ไม่เหมือนอื่น
ใช่วันนั้นทานเนี่ยเธอมันมีกลิ่นหอมๆนะติดจมูกอ้อยอิ่งเลยอ่ะ
ครับ ครับก็ไอกระดูกมันนี่ผมแอบกินนิดนึงโหกรอบมาก
อ่ะ อ่ะจานนี้ก็เด็ด
จานนี้เด็ดครับเป็น spare rib นะครับเป็นแค่ผัดเปรี้ยวหวานนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็น จะเป็นผักนะครับแต่อันนี้เป็นฟองเต้าหู้พี่ยอด
อืมอร่อยนี่ห่านห่านหม้อนี้สุดยอด
เขาเรียกอาหารมงคลครับพี่ยอดตัวนี้
อ่า
นะครับเขาจะเอาของดีแปดอย่างครับยัดไปใน ไส้ของในตัวของห่านนะครับแล้วหลังจากนั้นเอาไปอบครับ
ครับ อ๋อแปดอย่างก็เข้ากับดีเอทด้วยนะแล้วก็เป็นเลขมงคลของจีนด้วย
เท่ากับดีเอสเลยเป็นเลขมงคลเลยครับเมนูนี้ผมเชื่อว่าเป็นเมนูเดียวที่ภัตตาคารแห่งเดียวในโลกที่ทำแบบนี้
อ่า
เพราะไปที่อื่นที่ไม่มีเลย
โดยเฉพาะเดี๋ยวเราจะมีชาโบราณหอมกลุ่นเนี่ยนะครับ
นะครับก็จะมีขนมเอาอัลมอนด์เนี่ยนะมาทำวุ้นครับ
แม่เสียดายวันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าเวลาเดิมแปดโมงเช้าททบห้าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ